เฮ้ย24 HR HR 24เวทลี่ นี่ก็คือ ชาบุญกุล บวก9ตัวแรกของเซิร์ฟครับ ไปครับเพื่อน ชาบุญกุล บวก9
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา69บาทต่อเดือนครับ ปกติ 209 บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี 129 บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ID ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับได้
เพจเจนักเกมมิ่งขาย ID M ล้วน ID ดอง ID พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม RoV Free Fire Mobile Legends PUBG Mobile Roblox Call of Duty และอื่นๆราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนักเกมมิ่งได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
อ่ะมาครับ <laughs> จัดไปครับเพื่อนกิจกรรมที่น่าเติมที่สุดแห่งปีนะครับตามล่า HR 108บวก9 Token Draw rate ออกเหรียญ 2.5 เท่า กูจะมานั่งอ่านทำไมอ่ะ คนอื่นเขาก็อ่านออก จัดไปครับเพื่อน 2 ชุดนะ โอเคครับ กดครั้งแรกครับ เอาจริงนะไม่รู้ว่าลุ้นตรงไหนกับการกดหน้าตรงนี้ เพราะเท่าที่ดูของแล้วก็ของเหี้ยหมดเลยนะครับบวก8 99บวกก็ดูเหี้ยบวก6ถึงบวก8 103ก็ดูเหี้ยก็ไม่รู้ว่าตรงนี้อะไรคือของที่ดีอ่ะทุกท่านใครเข้ามาแล้วผมฝากกดไลค์กดติดตามผมนิดนึงนะครับแต่ก็ผมอยากให้บ้านเราแจกแบบนั้นบ้างนะเพราะทุกวันนี้เกมเราคนเล่นน้อยอยู่แล้วอ่ะถ้าอยากจะไม่แจกของใหม่ๆบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมาครับ 20,000 บาทรัฐบาลไทยครับ โอเค เอาจริงๆนะเว้ยผมแม่งไม่รู้จะลุ้นอะไรจะบิ้วอะไรให้ทุกคนอ่ะคือการ์ดแม่งปี HR แล้วปี HR อย่างที่ทุกคนรู้อะว่าแบบขายไม่ออกอะ แม่งก็ไม่รู้จะขายออกไหม เออ อะ
เออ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 
เออ เฮ้ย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  ไอ้นี่อยากออกคลิปไอ้เจ เอาไอ้นี่เข้าคลิปไปด้วย
เออคุยหมา
ได้สัตว์โดเนทกูต้องตีอย่างนี้เอาแม่งเข้าคลิปไปเลยเจให้คนด่ามันอ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดที่บวก5ไปก่อนแล้วกันเนาะขอเปิดไปที่พวกการ์ดแบบไม่ได้ลุ้นก่อนแล้วกันแล้วเราก็ค่อยมาลุ้นกันที่บวก8ทีเดียวนะครับอ่ะ จัดไปครับเพื่อน มีคนบอกได้กลิ่นเบอร์ท็อปผมได้กลิ่นหีอ่ะเอาจริงนะผมบอกเลยนะว่ากลิ่นเนี้ยตัวเดียวที่จะคุ้มเลยคือเวียรี่ถ้าเกิดเวียรี่ไม่มาผมบอกเลยว่ายังไงก็เกลือคือไม่คุ้มเลยเว้ยไม่คุ้มเลยสักตัวหนึ่งถ้าเกิดไม่ใช่เวียรี่24 HR เนาะอ่ะตอนนี้ก็คือเหลือแต่การบวก8ละทุกคนนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนเราไปเปิดกันเนาะเราก็มาดูกันว่ามันมีตัวอะไรที่คิดว่าคุ้มบ้างเนี่ยทุกคนชไนเดอร์เอาจริงชไนเดอร์ผมก็ยังว่าเฮี้ยเลยนะพลัง120พลัง128อ่ะผมก็ยังว่าเฮี้ยเลยขายไม่ออกด้วยขายต่ำไม่ออกเห็นปะคอมพานีขายต่ำไม่ออกอย่างเงี้ยเห็นปะเตเบส2ตัวขายต่ำไม่ออกต่อเบอร์บาตอฟขายต่ำไม่ออกฮะไอสัตว์แม็กมานามานขายไม่ออกกูถามจริงขายต่ำทุกตัวไม่ออกตัวไหนจะคุ้มอะครับแล้วเปิดทำไม ก็เผื่อคุณเหมียวจะต่อมงต่อเมมอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อน กูจะคุ้มตอนไหนเนี่ยแม่งไม่มีตัวขายออกเลยอะ ไปครับกดที่คำว่าชิ้นกันหน่อย เขาเพิ่งขายเปล่าพี่ ใช่เขาเพิ่งขาย เอออ่ะมึงมองในแง่ดีก็ได้ ขายออกเอาขายออกเอา อ่ะอ่ะอ่ะ กูบอกเลยขายออกก็ได้เอากิจดีกิจดีเพื่อนจัดกันเยอะๆไปกันต่อเพื่อนไปกันต่อไปกันต่อ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้แม่งจะต้องไปรู้ที่การ์ดใบไหนอะครับเนาะ อ่ะแรมเดล จะหลุด ไม่มีไฟอ่ะโอ้โห โอ้โหซีเชนโก้ไอ้เหี้ย20,000 บาทหมดแล้วเหลือแค่ไม่กี่ใบครับทุกคน อ่ะไปที่ใบนี้ก่อนแล้วกันไปที่คำว่าชิ้นครับ โอเค กูลุ้นเองบิวเองเลยไม่ต้องอะไรเอ้ยไฟมาว่ะ อันนี้น่าบวก8เลวาน ใช่ปะโปแลนด์ก็เลวานก็เหี้ยนะครับไม่มีสโมลาเลกสโมลาเลกนะครับสโมลาเลก ไม่รู้จักเลยอ่ะ โอ้โห เดียโก้มิริโต อ่ะอันนี้ผม2ใบรวดเลย กู2ใบรวดเลย ไอ้เหี้ย กูลำมาชั่วโมงนึงอ่ะกูลำมา30 นาทีอ่ะกูเปิดกิจ3 นาที20,000กูหมดแล้วบินเฮ้ยโจโคโอ้ถูกจังวะ สัตว์กับขายโรตี
ชีวิตจะแย่แค่ไหนสู้ต่อไปนะครับพี่เสกโลโซจะร้องเพลงให้ฟังอย่าไปคิดเรื่องเดิมให้มัน
ใช่ครับ ร้องมาครับยี่นี่ใคร
ใจซ่อนเอาไว้ไหมให้ใครเห็นความพ่ายแพ้เก็บให้ลึกลงข้างในหัวใจที่อ่อนเอเหลือเพียงเค
แทรกเพลงพิเศษมาครับ
รอยยิ้มของนักสู้ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามาแต่ทุก
คนครับฟังเพลงพิเศษแทรกไปก่อนแล้วกันนะครับพิเศษโลโซก็อยากมาร้องเพลงให้ฟัง อ่ะ บันนิกอันนี้ก็น่าจะเป็นการ์ดที่เรียกว่าดีขึ้นนะครับมาครับผม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าตึ๊ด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 เฮ้ย24 HR ใน ไนจีเรีย เอ้ย คานูเหรอเอ็นฟันโก้คานูเฮ้ยคุ้มปะวะคานูคานอเฮียอะไรล่ะมึงจะกินน้ำซุปหรือไงล่ะซุปไก่สกัดเนี่ยเขาชื่อคานูไอ้เฮียนี่คานอชื่อแม่งอย่างโหดเลยชื่อเอ็นฟันโก้คานูไอ้เฮียนี่เรียกคานอ ดีเว้ยเฮ้ยซุปไก่สกัดไหมล่ะ
ใส่เสื้อจิ้งจอกอ้วนทำไมครับ
จิ้งจอกสยามครับจิ้งจอกอ้วนเอ้ยขอบคุณครับลูกครับเกือบด่าแล้วนะหนึ่งแดงแดง
V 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 C C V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  C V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  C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  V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 
มึงบ้ากันหรือเปล่าวะ
กวนตีนหน่อย
V ทำไมพวกมึงให้ไอบอลดูทีมให้กูตบแม่งในเร้งเป็นไก่เลยให้กูดูให้ดีกว่าไหมวะพวกโง่เอ้ย
โอ้โห ทำไมพวกมึงให้บอลดูทีมโอ้โหไอสัตว์มึงโดนกูตกเป็นไก่ปากแต่ละคนปากตอนแหลเหลือเกินเก่งเนาะพวกมึงอ่ะ ไปกันต่อครับขอบุกแปดขอบุกแปดก่อน บวกแปดเฮ้ย HR 24ฮะ ได้เบิ้ลฮาดีไอสัตว์ได้เบิ้ลฮาดีโอ้โหบวกหกห่วย ได้บวกแปดเนี่ย โอ้ได้เบิ้ลฮาดี ได้เบิ้ลฮาดีครับทุกคน อันนี้คือใบละหมื่นแล้วทุกคนขออนุญาตกายภาพบำบัดนิดนึงแล้วกันนะทุกคนครับ ใครว่าคุ้มกด1เกลือกด2ครับโอ้โหทุกคนครับตอนนี้ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ดูสดอาจจะไม่ได้เห็นแชทนะครับตอนนี้ทุกคนกด1กันเต็มเลยครับคนกด1อย่างถล่มทลาย
สวัสดีครับอาวกค่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ไอ้นี่จะ donate แก้สิริกูมันฉลาดแล้วมันไม่อ่านละกูบอกเลยสิริกูมันไม่โง่ครับเพื่อนมาครับ ไปลา โอ้ไปลาอาซาบูซูโอ้โหเฮียแม่ง23 HR โปรตุเกสพี่โด ใครวะโห23 HR โอ้โห
เปอร์เซ็นต์เครื่องหมายดอลลาร์เปอร์เซ็นต์เครื่องหมายหมวก and at เปอร์เซ็นต์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เปอร์เซ็นต์ กูกำลังร้อนอยู่มึงเปอร์เซ็นต์เครื่องหมายบวกเปอร์เซ็นต์
and ดอกจันเปอร์เซ็นต์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม and ดอกจัน at เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายดอลลาร์
ไอสัตว์
and ดอลลาร์ and เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ไอเหี้ยการ์ดใบละ
at ดอกจันเครื่องหมายดอลลาร์เปอร์เซ็นต์
การ์ดใบ
and at เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายดอลลาร์
การ์ดใบละหมื่นนะเฮ้ย
and ดอกจัน
ใบสุดท้ายแล้วครับเพื่อนกูเปิดเลย ไปครับไม่ต้องดีลีลาโมเย็ดมาละ HR 24เวดลี่ชัดไอ้ชไนเดอร์เฮียไม่ใช่ เอ้โลซิกี้
คุ้มมากครับ ชักกระสุนคูณหารน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับออนนบงทำรบพัดถัดเศษอัมพอทอเอยเพพบ 09827357389373 636 783 แอน
คุ้มมาก อ่ะเดี๋ยวกูโทร เบอร์อะไร
คู่รวยใหญ่ไหมครับ อีอี
ควยใหญ่ครับเพื่อนได้พี่แป้งโลซิกี้ได้ใบละหมื่นกูได้คานูแพงสุดเอ็นฟันโก้คานูกูแพงสุดขายกันไม่ออกด้วยต่อไปโทมัสโลซิกี้มีคนรับอยู่คาวาโย มีคนดักอยู่โจโคมีคนดักอยู่อ่ะมาครับ ชา LN บวก9นะครับทุกคน และนี่ก็คือ ชาบุญกุล บวก9ตัวแรกของเซิร์ฟครับมันจะจุติมาอยู่ที่ ID ผมเนี่ยแหละครับทุกคนขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับห้ามแช่งกันเด็ดขาดครับเลิกแช่งเลิกปักตอแหลครับเพื่อน
ผมไปจีบสาวๆบอกมีเบอร์ไหมผมตอบกลับไปว่าก็มีบ้างเวลานอนได้เขาบล็อกผมผิดไร
เดี๋ยวเขาจะต่อยหน้ามึงให้เบอร์เนี่ยแหละครับ เบอร์รองเท้าเอ้ยเบอร์โทรศัพท์ไอ้ที่นี่เบอร์ไหมเบอร์ไหมนอนน้อยไม่ใช่สมองเบอร์ไอ้ชิบหายขออนุญาตกดเมาส์ค้างไว้ที่เลขหนึ่งเอ้ยหมอโดราทำที่ดอเด็กกูเบอร์แล้วกูเนี่ยเบอร์แล้วเนี่ยไม่ต้องเบอร์อะไรอะ ไปครับเพื่อน ชาบุญกุลบวก9